Hunter ทุกคนนะครับก็สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำและไกด์วิธีการผ่านในส่วนของกิจกรรมใหม่หรือคอนเทนต์ใหม่อย่างหอสมุดต้องห้ามของผู้เฝ้าดูนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับหอสมุดนะครับการแจ้งเตือนก็คือเขาจะเป็นการบอกว่าบอสประจำซีซั่นนี้คืออะไรนะครับและที่คาดหนังสือหรือตัวละครหลักจะเป็นตัวละครอะไรนะครับก็อันนี้สามารถเลือกได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ต่อให้เราไม่มี Hunter ดังกล่าวเราก็สามารถใช้งานได้ในรูปแบบทดลองนะครับหมายความว่าตัวนี้นะครับอย่างรอบนี้เป็น Frieren กับเฟรุนนะครับหมายความว่าต่อให้คุณไม่มีสองตัวละครนี้แต่ถ้าคุณเข้าด่านไปคุณก็สามารถที่จะเอาตัวละครนี้ไปใช้งานได้นะครับและธาตุที่เข้าได้จะเป็นการจำกัดด้วยนะครับคือไฟน้ำมืดหมายความว่าลมกับแสงคุณไม่สามารถใช้งานได้นะครับหรือตัวละครเอาไปเล่นไม่ได้นั่นแหละซึ่งอันนี้มันจะเปลี่ยนตามทุกเดือนทุกเดือนนะครับแล้วก็มีกฎด้วยซึ่งอันนี้ก็จะเกี่ยวกับตัวละครหลักก็เป็นของเสริมนะครับต่อไปข้อมูลรางวัลอันนี้ถ้าคุณเล่นผ่านเรื่อยๆนะครับมันก็จะได้ของเยอะขึ้นเรื่อยๆซึ่งสิ่งที่คนสนใจกันคือระดับที่แปดนะครับก็คือตั๋ว Reset Artifact มาสิบใบนะครับคือส่วนใหญ่แล้วที่เขาให้มามันจะเป็นตั๋วไป Reset หรือตัวขัดเกลาซะส่วนใหญ่นะครับก็เข้าใจแหละมันหายากนะครับสำหรับหมวดทั่วไปนะครับมันจะกำหนดตัวละครอยู่ที่ หกถึงแปด ตัวพลังต่อสู้อยู่ที่ เก้าหมื่น นะครับแต่ผมคิดว่าพลังต่อสู้จริงๆถ้าเราเข้าไปในด่านเนี่ยน่าจะต้องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง แสนนะครับถึงจะสามารถเล่นได้หรือเล่นแล้วไม่ทรมานนะครับส่วนถ้าใครต้องการเล่นโหมดโบราณหรือโหมดยากที่สุดพลังต่อสู้ที่เขาแนะนำก็คือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน นะครับอันนี้คือมันจะเป็นพลัง Hunter ต่อหนึ่งคนนะครับหมายความว่าถ้าคุณต้องการทราบว่าถ้าคุณเข้าด่านไปแล้วคุณต้องเจอบอสพลังเท่าไหร่ครับคุณก็แค่เอาพลังตัวนี้ไปคูณสามนะครับเพราะคุณลง Hunter ได้สามตัวนะครับก็อย่างเช่น เก้าหมื่น คูณสาม หมายความว่าบอสจะมีพลังอยู่มัน สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับส่วนกรณีของผมเนี่ยจะลงอยู่ที่ตัวหมวดโบราณนะครับก็สำหรับหมวดโบราณผมก็แค่เอาหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับคูณด้วยสามก็ค่าพลังบอสเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก ห้าแสน ไปปลาย หกแสน ต้นๆนะครับฉะนั้นหมายความว่า Hunter หนึ่งคนควรจะมีค่าพลังเฉลี่ยตามที่เกมบอกนะครับสำหรับ Hunter นะครับสำหรับใครที่ไม่มีในส่วนของ Frieren หรือเฟรุนนะครับสามารถเลือกต้นแบบได้คือตัวละครทดลองนะครับแต่ว่าถ้าคุณมีอยู่แล้วคุณก็สามารถเลือกตัวล่างมาได้นะครับหลังจากนั้นสามารถเลือกตัวละครได้เลยนะครับแต่มีข้อแม้ว่าพลังต่อสู้คุณจะต้องมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน นะครับก็นี่ผมจะเลือกถั่วๆไปเลยนะครับยังไงผมก็ใช้ทุกตัวนะอ่ะ เลือกไปนะครับเก้าตัวแล้ว อ่ะ สิบ สิบเอ็ด แนะนำนะครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยให้เอาตัวละครเบรกไปนะครับมันจะได้เล่นได้สบายๆนะก้อนนี้ส่วนใหญ่ผมจะเน้นไปทางตัวละคร damage นะครับเพราะส่วนใหญ่ก็ใช้แค่นี้จริงๆแหละอ่ะสิบสี่ตัวแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการกดเลือกเลยนะครับอ่ะทีนี้เลือกตัวละครที่คุณต้องการใช้ในเซตแรกนะครับซึ่งแนะนำว่าคุณควรจะเอาตัวละครเบรกมาไว้เยอะนะครับตอนนี้ผมมีเบรกกี่ตัวผมมีอยู่หนึ่งนะครับหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวนะครับห้าตัวหกตัวผมมีเบรกอยู่หกตัวฉะนั้น เซตแรกๆเอาอะไรลงไปก็ได้ครับเอาตัวละครตัวไหนก็ได้ที่คุณมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ใช้นะครับหรือถ้าคุณมีความรู้สึกว่าเอ้ยคุณตีบอสไม่ค่อยเข้าก็ควรที่จะจัดตัวละครเป็นเซตพื้นฐานนะครับก็คือ break support damage อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ค่าพลังสูงแล้วคุณก็สามารถที่จะจัดทีมแบบไหนก็ได้ตามใจฉันนะครับก็อ่ะอันนี้ผมจะหยิบในส่วนของแบบมั่วๆไปนะครับอ่ะก็เป็น damage สองเบรกหนึ่งนะครับอ่ะจากนั้นผมจะกดเลือกนะครับ อ่ะทีนี้มันจะมีให้เราต่อสู้นะครับอ่ะถ้าคุณสังเกตมาปั๊บเห็นไหมบอสพลังอยู่ที่ หกแสน กลางนะครับทีนี้คุณจะสามารถเลือกตัวละครได้นะครับว่าโอเคเอาตัวละครไหนลงไปดีซึ่งหนึ่งตัวละครจะลงได้สองรอบตามที่ผมบอกนะครับก็ผมจะหยิบมั่วๆไปเลยนะครับก็คือตามนี้นะหยิบแบบนี้ไปนะครับทีนี้คุณก็แค่เข้าไปเล่นปกตินะครับ ซึ่งด่านพวกนี้จะยากหรือจะง่ายขึ้นอยู่กับค่าพลัง hunter ของคุณนะครับซึ่งอันนี้ค่าพลังผมมันเหนือกว่าบอสฉะนั้นผมก็ตีบอสแป๊บเดียวตายได้นะครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์แรกด้วยแหละคนที่มีค่าพลังสูงๆอาจจะยังไม่ได้ยากอะไรมากนะครับคือเล่นยังไงมันก็ผ่านอะนะ
좋아! 실력 좀 뽐 내볼 까?
แน่นอนนะครับว่าผมแนะนำว่าตัวเบรกมาเพราะว่าบอสแทบทุกตัวเลยมันมีเบรกเกือบหมดเลยนะครับบอกว่าเอาตัวเบรกมาก็พอนะครับคือเนี่ยตัวละครเบรกธรรมดาก็จิ้มเกือบตายแล้วนะครับอ่าถ้าคุณมีความรู้สึกว่าอ่ะไม่ผ่านก็ค่อยเอาตัวละคร damage ตัวถัดไปมาเล่นนะครับ
놀아줄 우리를 화나게 하지 마.
อันนี้ครับเพื่อผมถอดแฟกออกนะครับแต่ damage ก็ยังแรงอยู่นะ
우리의 승리야.
หลังจากนั้นเราก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วระหว่างทางที่เราเล่นเขาก็จะมีให้เลือกได้ว่าอ่ะคุณต้องการที่จะเอาตัวละครไหนมาเล่นเสริมนะครับก็อันนี้ผมจะขอเลือกในสองตัวละคร damage มาอย่างชาอินนะครับกดไปครับผมอ่าตัวที่สองทีนี้พอคุณเล่นจบในสองด่านแรกไปแล้วสังเกตไหมครับว่าอ่าตอนนี้ค่าพลังตรงนี้ผมลดไปแล้วผมจะใช้ทีมเดิมนะครับ
계획 을 실행. 불렀나?
ทีนี้ค่าพลังบอสจะอยู่ที่ หกแสน เกือบ เจ็ดแสน นะครับก็ตอนที่ผมบอกว่าค่าพลัง hunter คุณน่ะก็ควรจะเท่ากับบอสหรือเหนือกว่าบอสนะครับหรือง่ายๆคือคุณไปจัดทีมก็ได้แล้วคุณก็เช็คว่าค่าพลังตรงเนี้ยคุณที่เท่าไหร่นะครับถ้าคุณมากกว่า หกแสน เจ็ดแสน แปดแสน เนี้ยคุณสามารถลงหมวดโบราณได้นะครับแต่ว่าถ้าค่าพลังคุณต่ำกว่า หกแสน อันนี้แนะนำว่าไปลงหมวดปกติจะดีกว่านะครับมันจะได้ไม่ซีเรียสอะไรมากเนาะหลังจากนั้นเราก็เล่นแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ
좋아! 실력 좀 뽐내볼 까?
ไม่ได้มีอะไรยากหรอกมั้งนะแล้วผมบอกนะครับว่าบอสเกือบทุกตัวมันมีเบรกหมดนะครับฉะนั้นก็สมควรที่จะหยิบตัวละครเบรกมาด้วยนะไม่มีเบรกได้ไหมมันก็ไม่มีได้นะแต่เราก็จะตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
우리를 화나게 하지 마.
진리가 없지.
อันนี้จริงๆแล้วไม่แนะนำให้จัดทีมตามผมนะครับ เพราะว่ามันจัดแบบผิดปกติอะนะ อ่ะ ทีนี้ผมจะเลือกอีก สาม ตัวละครนะครับ ผมจะขอเลือกในส่วนของเบรกนะ เพราะว่าตัวละครเบรกของผมไม่มีแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้มีเบรกอีกแล้วนะครับ เมื่อมีเกรดเบรกอีกแล้ว หมายความว่าตัวละครตัวแรกผมก็ควรจะเป็นเบรกนะครับ ซึ่งเบรกผมก็มีอยู่เพียงแค่ตัวเดียวคืออูที่ผมเพิ่งจะหยิบมานะครับ
나 불 렀어?
อ่ะ ผมก็หยิบตัวละครพื้นฐานมาเลยนะครับ support
いい選択だ。行ってみましょう。
damage อ่ะ ประมาณนี้ หรือคุณจะเอาเป็นลักษณะของอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ แต่แนะนำว่าควรจะมีตัวละครตัวเบรกเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะบอสเกือบทุกตัวเลยดีกว่า มันมีเบรกหมดเลยนะครับ
나랑 놀 사 람.
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ตอนนี้ตัวละครตัวเบรกผมยังไม่ได้มีอีกสองตัว ก็คือซอลินกับ อ่า อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นสตาร์คนะครับ ที่ยังไม่มีนะ
시시하네. 또 누구 없어?
หรือถ้าใครอยากตีบอสโดยไม่สนเกรดเบรกก็ได้นะครับ แต่ damage คุณก็ต้องมั่นใจว่า damage คุณสามารถที่จะเจาะทะลุได้นะครับ อ่ะ อันนี้ผมเลือกได้แล้วนะ อ่ะ ผมก็เอาซอลินมาเหมือนเดิมนะครับ ผมต้องเน้นเบรกไง อ่ะ ทีนี้เขาจะมีจดหมายให้เราเลือกนะครับ ย้ำว่าจดหมาย สาม ตัวนี้จะออกแบบเดียวกันตลอดนะครับ ก็คือถ้าไม่เลือกคืนตัวละครก็เป็นปริมาณ damage ที่สร้างเพิ่มขึ้นจากตัวละครหลัก หรือตัวละครสำรอง สาม ตัวเนี่ยสามารถสลับสับเปลี่ยนได้นะ อันนี้ผมจะขอเลือก สอง ตัวละครคืนนะครับ สามารถเลือกตัวละครที่เสียไปแล้วได้ อันนี้ผมจะขอเลือกในส่วนของเอมม่ามานะครับ อ่า เรียบร้อย เราก็ได้เอมม่าคืนมาแล้วนะครับ พอเรากลับเข้ามาเสร็จปั๊บ เราก็จะสังเกตว่าเอมม่าเราก็สามารถกลับมาใช้งานได้หนึ่ง turn นะครับ อ่า ทีนี้ผมก็จะทำการเล่นเหมือนเดิมนะครับ อ่า จัดเหมือนเดิม
나 불 렀어?
อูกี้
いい選択だね。
Frieren แล้วก็เฟรุนนะครับ
行ってみましょう。
แต่ผมคิดว่ามันคงน่าจะจบตั้งแต่อูกี้แล้วนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนไปอีกตัวหนึ่งซะด้วยซ้ำเลือดบวกตั้งเยอะ
손 좀 풀어 볼 까? 더 빠르게. 거슬리네.
คุณจะเบรกมากหรือเบรกน้อยมันขึ้นอยู่กับค่าพลังส่วนต่างบอสนะครับ อันนี้คือส่วนต่างผมกับบอสมันมีค่อนข้างจะเยอะ
가 볼까?
มันก็เลยตีแรงอะนะ
지금이야!
โอเค มีค่าเซียเหมือนเดิม
시시하네. 또 누구 없어?
อันนี้เราเดินทางมาเกือบจะครึ่งทางหรือครึ่งทางแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้เลือก Hunter ที่จะเพิ่ม อันนี้ผมจะขอเลือกในส่วนของ Support กับ Damage นะครับ อ่ะ เรา ห้าทับแปด แล้วนะ อ่ะ ทีนี้ผมก็จะเสียตัวละครไปอีก สาม ตัวนะครับ ทีนี้เราก็จะใช้เซตใหม่นะ ก็คือ ซอลิน นะครับ ชาแฮอิน
믿고 따라오 세요.
แล้วก็อิสลานะเว้นตัว
좋아 요.
damage ไปตัวหนึ่งนะครับ
딱 맞춰 도착했네.
ผมบอกแล้วว่ากิจกรรมเนี้ยมันเป็นแบบเหมือนดาบสองคมนะครับ คือถ้าใครมีตัวละครเยอะก็ได้เปรียบแหละ แต่ถ้าใครมีตัวละครน้อยอันนี้ก็จะคิดหนักหน่อยนะครับ
그게 다야? 그게 다야?
มานะผมลดไวนะเนี่ย ถอดแฟกนะ ไม่ใช่ว่าผมถอดแฟกแน่เลย
지금부터 당신은 좋은 꿈을 꾸는 거야.
ถอดแฟกก็เลยพลังเวทใช้งานเยอะมาก
난 멈추지 않아.
เอาตามจริงนะ ผมเอาตัวละคร Hunter ตัวเดียวมันก็ผ่านแหละ ใส่มา สาม ตัวแล้วค่าพลังมันล้นนะครับ อ่า ทีนี้เลือกตัวละครเพิ่มมา หนึ่ง ตัวก็ผมจะขอเลือกใน สอง Harper ที่เป็นเบรกมานะครับ ถึงจะไม่มีตัวละครไม่เบรกแล้วนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เอาเบรกมา หนึ่ง ตัว แล้วก็ผมจะเอา damage มาหนึ่งตัว
반 갑네.
ทีนี้ก็เบรก เราไม่เอาเบรกแล้วนะ เบรกเราเยอะเกินแล้วนะครับ ฉะนั้นก็เก็บไว้ อ่ะ เดิมนะครับ พยายามเลี้ยงตัวเบรกไว้นะครับ ไม่ควรใช้ตัวเบรกจนหมดสต็อก เพราะว่าเวลาที่เราเจอบอสที่แบบเราเบรกไม่ได้มันจะลำบากนะครับ แบบรอบแรกที่ผมเล่นในไลฟ์อะไร อันนั้นก็คือรอบสุดท้ายคือผมต้องเล่นในที่ผมไม่มีตัวละครเบรกนะครับ มันก็จะเสียเวลานิดนึง ย้ำว่านิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เยอะหรอก
이걸로 끝인 가?
นะครับว่ามีตัวละครเบรกยังไงมันก็ผ่านง่ายกว่านะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็เลือกตัวละครเหมือนเดิมครับ ผมเอาสตาร์กนะครับ หรือ เอ้ย ผมเอาเป็น เอซิลแล้วกัน เบรกเหมือนกัน มีเบรกอีกแล้วนะครับ เหมือนเดิม เราก็จะเอาในสองเบรกไปใช้งานนะครับ เอาเป็นฮาร์เปอร์
재 밌는 일이 일어날 거 야.
อ่าชาเฮอิน
믿고 따라오 세요.
แล้วก็
반갑네.
พอไปสองนะครับ เหลือเบรกไว้สองตัวก็ได้นะเป็นคอนเทนต์ที่ผมรู้สึกว่าเป็นดาบสองคมมากเลยอะ ใครที่มีตัวละครน้อยคือลำบากลำบากชีวิตตัวเอง
쏟아져라! 종전의 잡았습니다.
ดาบสองคมของจริงนะครับ อีเวนต์นี้
함께 이뤄낸 승리입니다.
อ่ะ ทีนี้ผมก็จะเลือกในของ Stark เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็ได้เลือกหยิบแต่ตัวละครเบรกกับ support มานะครับ อ่ะ ต่อไปเลือกตัวละครคืน แล้วก็สุ่มสลับนะครับ อันนี้ผมจะขอเป็น อ่ะ ลองเป็นตัวละครหลักดูนะครับ เอาตัวละครที่เราเลือกนะครับ สลับกับตัวละครที่เราหมดไปแล้ว อันนี้ผมจะขอเลือกเป็นคีย์ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดเลือก ทีนี้ผมด่านสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็เลือกเหมือนเดิมเลย ก็ผมจะขอเลือกในส่วนของ เอซิล ไม่ดีกว่า ซอลินดีกว่า ซอลิน เหมยหลิน แล้วก็ อ่ะ ตัวหนึ่ง หมายความว่ารอบนี้ผมไม่มีตัว damage เหลือเลยนะครับ เยี่ยม แต่ผมคิดว่าเบรกผมก็พอจะเป็น damage ได้แหละ นิดนึง ย้ำว่านิดนึงนะครับ อุ้ย หลบไม่ทัน ไม่ต้องห่วงครับ แบรูเกาะมันบางอยู่แล้ว
지금부터 당신은 좋은 꿈을 꾸는 거야. 라디오 힘으로 만바라라. 가문의 영광이여!
จริงๆผมสามารถจบได้ไวกว่านี้อีกนะ แต่ว่านั่นแหละ ผมไม่มีตัวละคร damage นะครับ ก็ผ่านได้เหมือนกันแหละ
준비됐어?
แหม อยู่กลางอากาศผมก็เบรกได้นะเนี่ย อันนี้จริงๆแล้วคุณสามารถผ่านได้ง่ายกว่านี้นะครับ ถ้าคุณมีตัวละคร damage นะ แต่ว่านั่นแหละ ผมเก็บตัวละครเบรกมาซะส่วนใหญ่จนไม่มีตัวละคร damage ในท้ายเกมเลยนะครับ
난 총알 보다 빠르거든.
ก็สำหรับโหมดนี้ก็มีประมาณนี้แหละ มันเป็นโหมดที่แบบว่า อืม คุณต้องมีตัวละครเยอะคุณถึงจะผ่านนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเล่นผ่าน แล้วก็ฉะนั้นใครที่จะเล่นก็ควรที่จะมีตัวละครเยอะหน่อยนะครับ อาจจะไม่เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่เท่าไหร่นะ สรุปโดยรวมสำหรับอีเวนต์นี้หรือคอนเทนต์นี้นะสำหรับคอนเทนต์ใหม่คือหอสมุดนะผมมองว่าเป็นคอนเทนต์ที่เหมือนเป็นดาบสองคมนะครับ ใครที่มีตัวละครเยอะอยู่แล้วผู้เล่น end game เนี่ยผมมองว่าสบายนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผมมองว่าไม่ค่อยสบายนะครับ ตัวละครมันหายากอยู่แล้วนะ ก็อย่างน้อยๆก็ควรจะมีตัวละครเยอะหน่อยนะครับ ก็อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่ต้องอาจจะต้องปรับปรุงนิดหน่อยหรือในอนาคตเขาก็อาจจะมีแจกตัวละครมากกว่านี้นะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีอันนี้เจอกันคลิปหน้านะครับ